สวัสดีค่ะ บุภาพารวยค่ะ วันนี้เอาเสื้อหลากสีมาให้ดูอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรมที่บุภาถักออกมาเป็นลายตาตาเนาะ ทีนี้ก็อันนี้เป็นเป็นเสื้อคอกลมค่ะ คอกลม แต่ว่าคอจะทำกว้างหน่อย ทำแขนยาวค่ะ ทำแขนยาวตัวใหญ่ๆหลวมๆ อพอทำออกมาแล้วบุภาว่าใส่ก็สวยดีค่ะ เป็นตัวใหญ่ ทำแขนยาว อืม ทีนี้ก็จะมาแนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดว่า ถักแบบนี้ค่ะ สีมันก็สวยดีนะ สีเจ็บดี ก็เลยอชอบชอบเสื้อสไตล์นี้ค่ะ บุภาถักเสื้อลายสีรุ้งไปตัวหนึ่งแล้ว เป็นตาข่ายเหมือนกัน ทีนี้เสื้อเป็นตาข่ายนะคะ มันถักได้ไว ถักด้วยไหมพรมและถักได้ไว พอถักได้ไวแล้ว เราได้ใส่เร็วอะค่ะ มันถักแป๊บเดียวนะ อย่างเก่งก็ถ้าเราถักเป็นตัวเนี่ยค่ะ ก็อยู่ประมาณสองวัน ประมาณสองวันก็เสร็จแล้ว แต่ว่าของบุภาเนี่ยตัวนี้มันแขนยาวก็ใช้อาจจะสามวัน สามวันค่ะ แต่ถักเวลาที่ว่างนะ เวลาที่ว่าง อันนี้ใช้ไหมพรมถักนะคะ เดี๋ยวมาดูมาดูตัวเสื้อตัวไหมกันค่ะ ไหม บุภาซื้อมาจาก Lazada ค่ะ จาก Lazada อันนี้ม้วนละสามร้อย เป็นไหมสลับสีนะคะ ม้วนละสามร้อย ไหมเขาก็นุ่มดีนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าราคาแพงไหม แพง เอ่อ ไหมตัวนี้นะคะ จะได้เสื้อหนึ่งตัว หนึ่งม้วนเนี่ยค่ะ ได้เสื้อหนึ่งตัว ลงทุนสามร้อย ได้เสื้อหนึ่งตัว เอ่อ บุภาใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ แต่ว่ามันจะได้เป็นแขนที่ เอ่อ ประมาณข้อศอกอะ่ะ มันจะไม่ได้แขนยาว ตัวเสื้อก็จะไม่ได้ยาวมาก แต่ว่า ไหมเนี่ยค่ะ ได้ม้วนหนึ่งพอดี สีสวยนะคะ สี สีของเขาเนี่ยสวย แต่ว่าเสื้อของบุภาเนี่ย เอ่อ คือเอา เอา เอาไหมตัวอื่นมาผสมกัน เนี่ยค่ะ อันนี้สั่งจาก Lazada นะคะ สั่งจาก Lazada ยี่ห้อนี้ เพื่อนจะมาถักดูก็ได้ แต่ไหมนุ่มนะคะ รีดแล้วไหมนุ่ม ไหม ไหม ไหมนุ่ม ใส่ ใส่สบาย ไม่คัน ลองแล้ว ไหมฟูๆหน่อย ยี่ห้อนี้นะคะ นี่ม้วนละสามร้อย เขาจะแพง แพงหน่อย แต่ว่ามันเป็นไหมสลับสีอะ แล้วบุภาว่ามันสวยดี ทีนี้เข็ม เข็มอันนี้บุภาใช้เบอร์สามเบอร์สี่นะคะ สำหรับ สำหรับไหมอันนี้นะ เพราะว่าไหมมันฟู ไหมมันฟูเลยต้องใช้เข็มเบอร์สามเบอร์สี่ ทีนี้ เอ่อ ตัว ตัวเสื้อของเขาเนี่ยค่ะ ถักมาจะได้ถึงแค่สี สีนี้นะคะ สีนี้ตรงแขนนะ ทีนี้ตรงแขนเนี่ยของบุภาก็คือ พอถักสีแดง ก็ต้องตัดไหม เพราะว่ามัน มันถ้าเราถักจากม้วนมาเลย มัน มันสีมันจะไม่ตรงกันใช่ไหมคะ ตรงแขนนี่นะคะ พอ พอถักสีแดงมาสามรอบ เราก็ตัดไหมแล้วก็มาถักอีกฝั่งหนึ่ง คือกะเอาอะค่ะ กะเอาก็จะเห็นว่า ฝั่งนี้สี่รอบ ฝั่งนี้สามรอบเนี่ยค่ะ อันนี้ไหม ไหมของเขาเขาจะสี สีมาจนถึงตรงนี้นะ แต่สีเหลืองเนี่ยบุภาเอาไหมของ ของไหมพรมของวีนัสมาใส่ พวกนี้นะ สีของเขาได้ถึงถึงแขนนะคะจะได้ถึงแค่ตรงนี้ได้ถึงแค่ตรงนี้นะถึงสีส้ม ถึงสีส้ม ตรงคอนี่ก็จะเป็นไหมอื่นนะคะแต่ไหมของเขาเนี่ยได้ตามสีเลย ไหมของเขานะคะส่วนชาย ส่วนชายไหมของเขาได้ถึงสีนี้ได้ถึงสีนี้สีส้มนี้ของบุภาเอามาเติมเพราะว่าบุภาต้องการให้ชายยาว สีตรงนี้นะคะสีของเขานะ มันจะได้เสื้อเอ่อ ก็ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ ความกว้างของตัวเสื้อก็ประมาณสี่ สี่สิบสี่นะคะสี่สิบสี่นะความกว้างของตัวเสื้อเนี่ยค่ะสี่สิบสี่แต่ว่า คือบุภาใส่ใส่มาแล้ว ตัวที่ จะให้ดู อันนี้ตอนที่ยังไม่เติมนะคะอันนี้คือไหมไหมหนึ่งม้วนนะไหมหนึ่งม้วน ไหมม้วนนี้นะคะไหมม้วนนี้นะจะได้เสื้อตัวนี้นะคะจะได้เสื้อตัวนี้ ทีนี้บุภามาถักเติมเติมเข้าไป มาถักเติมเติมลายเข้าไปแต่ถ้าใส่ตัวนี้มันก็พอดีค่ะมันก็พอดีนะทีนี้บุภามีแต่แขนเสื้อประมาณนี้ก็เลยจะเอาแขนยาวเนี่ยค่ะไหมหนึ่งม้วนจะได้เสื้อตัวนี้จะได้เสื้อตัวนี้นะ ทีนี้ตรงเก็บคอตรงเก็บคอนะคะ ตรงเก็บคอเนี่ยบุภาล่น ตรงคอนี่นะคะ ตรงนี้นะ ขึ้นไป หนึ่งสอง ขึ้นไปตรงตรงถึงหัวไหล่นะคะจากหัวไหล่ลงมาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เก้ารอบตรงหัวไหล่นะคะคอมันเลยจะจะกว้างนะคะคอมันจะกว้างจะลึกหน่อยเป็นคอกวามคอกลมกว้างแล้วจะลึกหน่อย เพราะอันนี้อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะเอาขึ้นไปกี่รอบตรงนี้นะแต่ข้างหลังเนี่ยบุภาล่นมาแค่ รอบเดียวบุภาล่นมารอบเดียว ตรงหัวไหล่ต่อแบบนี้นะคะตรงหัวไหล่ต่อแบบนี้ เนี่ยค่ะถักต่อแบบนี้ หรือจะใช้เข็มเย็บเอาก็ได้ก็แล้วแต่เนาะตรงแขนนี่ก็ต่อออกมาเนี่ยค่ะตรงแขนนะหลายคนอาจจะว่าตรงต่อตรงแขนยังไงเห็นไหมคะตรงที่ต่อ พอถักขึ้นวงแขนแล้วใช่ไหมคะต่ออันนี้บุภาเอาแขนกว้างนะแขนกว้างเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมจะเอาแขนเล็กก็ได้ ตรงท้องแขน ตรงท้องแขนเนี่ยค่ะ ตรงท้องแขนนะที่ที่เว้นท้องแขนนี้นะคะเว้นท้องแขนอย่างนี้นะเห็นสีเขียวไหมคะ ที่เว้นท้องแขนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นท้องแขนมาสิบสิบช่องสิบช่องนะคะแต่ท่านผู้ชมจะเอาเอา เล็กกว่านี้ก็ได้แต่บุภาเว้นมาสิบ สิบช่องนะเพราะว่าบุภาเนื้อเยอะตรงตรงท้องแขนเพราะว่าอ้วน แขนเราตก ทีนี้ว่าไม่อยากให้มันใส่แล้วไม่สบายก็เลยเอาวงแขนตรงเนี้ยวงแขนตรงเนี้ยมาเยอะนิดนึงอันนี้เพราะบุภาก็ห้าสิบเจ็ดจะห้าสิบแปดแล้วเนาะ ทีนี้ว่า ตัวท้องแขนเราเนี่ยมันมันตกไง <laughs> เป็นรังผึ้งเป็นรังผึ้งก็เลยต้องเว้าตรงนี้ขึ้นมาเยอะนิดหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะตรงเว้าแขนพอเราถักออกมาเราก็ต่อเห็นไหมคะตรงสีเห็นไหมต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมานะคะอันนี้รีดแล้วนะคะรีดแล้วซักแล้วรีดแล้วซักแล้วแต่ไหมตรงปลายเนี่ยบุภาก็จะทำหนาขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันถ่วงให้มันหนักให้มันมีน้ำหนักนิดนึงอันนี้เราใส่เองนะ เราใส่เองใส่แล้วสวยดีค่ะสวยดี ก็เลยมาแนะนำเพื่อนว่าไอ้ที่ลายตาข่ายนะคะเป็นสีๆเนี่ย ไหมเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมจะสั่งมันก็จะแพงหน่อยแต่ว่าบุภาว่าสวยนะสวย อ่ามันเหลืออยู่ม้วนหนึ่งอีกม้วนหนึ่งเนี่ยกำลังว่าจะถักแบบไหนดี แต่ว่าถ้าถักแบบพอดีตัวจะเอาเล็กกว่านี้จะเอาเล็กกว่าตัวนี้อันนี้อันนี้ตัวใหญ่เอาไว้ใส่กับกางเกง มีแต่ใส่กับกระโปรงเพราะว่านี้มันใส่ลำลองได้เนาะ บุภาก็ถัก เอ่อ ที่ถักนะคะ ถ้าไหมไหมวีนัสที่บุภาใช้เบอร์นี้นะเบอร์นี้นะวีนัสนี่นะ เอ่อจะเป็นไหมเส้นเล็กเบอร์นี้วีนัส บุภาใช้วิธีถักนะคะ ถ้าถ้าท่านผู้ชมใช้ไหมวีนัส นี่ม้วนห้าสิบบาทหรือบางร้านอาจจะห้าสิบกว่าๆแต่ส่วนใหญ่มันจะห้าสิบบาท แต่ถามว่าถูกกว่าอันนี้ไหมถูกกว่าค่ะของวีนัสถูกกว่า เนื้อไหมก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าอันนั้นมันจะนุ่มกว่าคือเขาทำหลากสีนะ ถ้าวีนัสนะให้ใช้เข็ม ถักนะคะให้ใช้เข็มเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจุดสาม ใช้เข็มเบอร์หนึ่งจุดสามนะ ถามว่าถ้าถักถ้าถักเป็นลายตาข่ายนะคะบุภาแนะนำให้ ให้ให้ใช้ให้ใช้เบอร์หนึ่งจุดสาม เบอร์หนึ่งจุดสาม เวลาทำทำลายตาข่ายเดี๋ยวบุภาจะทำให้ดูทำให้ดูนะคะเวลาถักนะ คือตาข่ายมันจะได้มันจะได้สวยนะแต่ว่ามันมีคลิปอยู่หลายคลิปอยู่ค่ะที่ที่ ที่ทำไว้นะ ถ้าทำตาข่ายนะคะเข็มเวลาเราถักเอ่อขึ้นต้นโซ่ครั้งแรก โซ่ครั้งแรกนะคะตรงชายนะอย่าถักแน่นนะคะอย่าถักแน่นนะอย่าถักตึงเป๊ะนะ ให้ถักหลวมเลยโซ่หลวมเลยค่ะ โซ่หลวมๆเลยเพราะว่าเวลาเราถักชายเนี่ยค่ะเราเราเก็บได้ เนี่ยค่ะถักหลวมๆเลยนะคะ ตรงชายนะ ถ้าจะให้สวยนะคะถ้าเป็นใช้ถ้าถ้าท่านผู้ชมใช้ไหมพรมถัก ให้เป็นลายสีรุ้งนี่นะคะสีรุ้งหรือว่าเป็นลายตาข่ายนะ บุภาแนะนำว่า พอถักเราถักโซ่ได้ยาวๆแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ โซ่สี่นะคะตรงมุมนะ บุภาจะใช้พันหัวเข็มสองรอบนะคะถ้าเกิดกรณีที่เป็นไหมวีนัสนะกรณีที่เป็นตาข่ายนะคะ ใช้พันหัวเข็มสองรอบ นี่นะคะ เว้นหนึ่งเว้นสองโซ่ เว้นสองโซ่ข้างล่างก็สองเหมือนกัน คือตรงชายมันจะดูมันดูห่างนิดนึงค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมจะเอาถี่ก็เว้นหนึ่งโซ่ก็ได้ หรือเว้นสองโซ่ก็ได้นี่นะคะ เพราะว่าด้วยด้วยเข็มเนี่ยมันมันหัวเล็ก เข็มเข็มมันหัวเล็กนะคะมันมันก็จะ มันก็จะแน่นนี่นะคะ พันหัวเข็มสองรอบ ถามว่าที่พันหัวเข็มสองรอบเนี่ยค่ะมันจะเป็นเกลียวมันจะมันจะเกลียวสวยกว่า เนี่ยค่ะมันจะเป็นเกลียวเวลารีดอ่ะมันจะสวย นี่นะคะ ถ้าทำเป็นตาข่ายนะ ข้างบนสองโซ่ข้างล่างก็สองโซ่ค่ะ แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะเราถักห่างๆใช่ไหมคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังนะมาเก็บเพราะว่าเราต้องเก็บขอบ เก็บขอบอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ตอนเราใส่สวมหัวค่ะถ้าเกิดว่ามันมันไม่หลวมเนี่ยมันจะ มันจะไอ้นี่นี่นะ พอได้อย่างนี้พอแถวที่พอแถวที่สองนะคะแถวที่สอง เวลาแทงนะคะเวลาแทงเวลาแทงหลักนี่นะ ให้มันแทงผ่าน ผ่านหลายๆเส้นค่ะผ่านหลายๆเส้นเพื่อตอนรีดนะมันจะมันจะสวย นี่นะคะ ถ้าเราถ้าเราผ่านตรงช่องอย่างเงี้ยค่ะช่องธรรมดาเนี่ย มันรีด พอรีดอ่ะ มันมันดึงกันแล้วมันไม่สวย เป็นรู มันไม่แน่นดูดูมันไม่แน่นอืม นะคะ ใช้เข็มหัวเล็กแทงแทงลงเข้าไปนี่นะคะ ให้มันผ่านหลายเส้นหน่อย อาจจะแทงยากนิดนึงแต่ว่าเข็มหัวเล็กมันจะนี่อยู่ค่ะ อันนี้คือวิธีถัก ถักให้ได้เป็นตาข่ายสวยนะคะให้เป็นตาข่ายสวยนะเนี่ยค่ะพอรีดแล้วมันจะเรียบนะไหมวีนัสเรียบกิ๊บเลยค่ะพอรีดอ่ะ รีดครั้งเดียวนะคะไหมไหมเนี้ยรีดครั้งเดียว พอเราถักเสร็จรีด แล้วหลังจากนั้นก็ไปซัก ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มข้อดีของไหมพรมค่ะ คือไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอันนี้อีก อันนี้ของบุภานี่ ด้วยที่ถักไหมเขาเส้นนี้นะ บุภาใช้เข็มเข็มหัวใหญ่ เนี่ยค่ะเข็มหัวใหญ่แทง พอแทงเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันจะเป็นช่องอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ด้วยด้วยที่เข็มมันหัวใหญ่เราใช้หัวใหญ่เพราะไหมเขาออกฟูๆหน่อย มันก็เลยเป็นแบบนี้แต่รีดออกมาก็ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะเนี่ยค่ะนี่รีดออกมา ก็จะห่างนิดนึงแต่ว่าพอเราใส่ซับในอะไรสวยนะคะสวย เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมดูว่าลายตาข่ายผสมสีนะคะ พอเราถักขึ้นไปอ่ะไหมมันมันจะสีของมัน ก็จะสังเกตว่าบางทีมีสองแถวสามแถวมั่งคือเขาทำไหมมาสวยดีเนาะไหมไหมไหมสลับค่ะไหมสลับ บุภาว่า มันน่ารักดีอ่ะก็เลยชอบ ชอบแนวนี้ นี่นะคะจะดูจากตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยม้วนเดียว คือตอนนี้ใส่ใส่ไปทำงาน จริงๆคอมันถ่วงๆเหมือนเสื้อคลุมอ่ะเสื้อคลุมแต่มันเหมือนเสื้อไม่เสร็จแต่ว่าถ้าเรา ของบุภาตัวนี้ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เก็บคอเลยนะคะไม่ได้เก็บคอเลยนะก็ใส่ใส่คลุมใส่คลุมชุดชุดแสก ไม่ได้เก็บก็เลยว่าเอ๊ะ เสื้อสไตล์นี้ก็มีเยอะแล้วก็เลยมาทำคอมาทำคอเข้าไป ทำคอเข้าไปไว้ใส่กับกางเกงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ฝาว่าสวยสีสดเนี่ยค่ะภาพรวม ภาพรวมสวย เนี่ยท่านผู้ชมลองลองทำดูนะคะลองสั่งดูนะเราเราก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้อันนี้โฆษณาให้เขาไปเลย <laughs> ก็แพงอยู่แต่ร้านแต่ละร้านไม่เท่ากันนะไหมอะเลือกดูแล้วกันค่ะว่าไหมตรงร้านไหนถามเขาก่อนแต่อันนี้อันนี้บุภาใช้ก็ก็นุ่มดีค่ะมันฟูฟูนะฟูฟูมีคนถามบอกว่าร้อนไหมไม่ร้อนนะคะแต่ว่าด้วยบุภาทำงานห้องแอร์เนาะ ก็อาจจะแบบอันนี้บ้างแต่ว่าก็มีใส่ออกข้างนอกบ้างแต่ว่ามันเป็นตาข่ายค่ะไม่ร้อนค่ะ เพราะบุภาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเบาหวานมันจะตัวจะร้อนมากเพราะมันตาข่ายเห็นไหมคะตาข่ายมันใหญ่อยู่นะ แต่ถ้าไปถักลายถี่ไม่เหมาะหน้าร้อนนะคะไหมพรมอ่ะถ้าลายถี่ๆไม่เหมาะที่จะมาใส่หน้าร้อนถ้าเป็นลายตาข่ายอย่างเงี้ยค่ะใส่ได้เพราะเราใส่เสื้อซับเป็นเสื้อสายเดี่ยวข้างในอ่าเป็นเสื้อซับในข้างใน ใส่ได้ค่ะใส่ได้สวยดีค่ะอันเนี้ยใส่เรา คือแบบชอบเลยอะ ตอนนี้บุภาก็มาถักชายเพิ่มให้มันสีส้มแล้วก็ ไว้ใส่กับกางเกงแขนก็ปลายบานนิดนึงบานนิดเดียวเออตรงแขนเนี่ยปลายบานนิดเดียว ก็ใส่สีอยากใส่สีอะไรก็ใส่ค่ะใส่สีอะไรก็ใส่ท่านผู้ชมก็ลองทำดูเนาะลายตาข่ายง่ายๆถ้าคนถักที่ไวๆนะคะวันเดียวก็เสร็จค่ะวันเดียวเสร็จแต่ต้องทั้งวันนะ <laughs> วันเดียวเสร็จคือเวลาถักอะค่ะเราไม่อยากเลิกเลยนะเราไม่อยากเลิกเราอยากถักไปแบบอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าตรงแขนตรงแขนนี้ต้อง ตัดสลับนะคะถ้าถ้าไหมใช้ไหมม้วนนี้นะ ม้วนนี้นะคะเพราะว่ามันจะมีบางทีพอตกตรงแขนเนี่ยค่ะเราสองฝั่งใช่ไหมต้องให้มันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็กะเอาค่ะว่าจะเอากี่รอบฝั่งโน้นกับฝั่งนี้อะไรเงี้ยกะไหมเอาค่ะ เราก็มาถักอ่ามันก็จะได้สีประมาณนี้แต่ว่ามันจะไม่ตรงรอบนะไหมของเขาอะ เราก็ถักวนขึ้นไปนะคะลองทำกันดูเนาะ สีสดๆไว้ใส่ไปไหนๆก็ได้ค่ะสูงอายุก็ใส่ได้ค่ะอย่าไปสนใจใครเราใส่ได้อยู่แล้วเพราะอันนี้ใส่สวยค่ะ ถ้าลงไปขายบุภาว่าเชื่อว่าขายดีค่ะขายดี คือเสื้อบุภาเวลาแขวนนะมันจะดูไม่สวยนะแต่แต่ถ้าใส่ <laughs> สวย ใส่พอใส่แล้วสวยค่ะสวยอืมตัวเดียวในโลกนะทำดูค่ะทำดู ลองทำกันดูเนาะถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปบุภามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะระวังตัวเองเนาะ อย่าออกไปข้างนอกอย่าให้ใครมาบ้านนะตอนนี้ต้องอยู่กับบ้านดีที่สุดค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะว่าโรงพยาบาลอะไรก็หายาก ก็ลำบากกัน เพราะว่าก็สงสารอย่างของนักคอมนะก็สงสารเขาเป็นเบาหวานของบุภานี่ถ้าติดก็ก็คงลำบากเหมือนนักคอมอะค่ะเพราะว่าถามเช็คทางโรงพยาบาลแล้วเขาบอกว่าไม่มีเตียง คือตอนนี้ก็คือ ไม่ไม่ไปเดินห้างไม่ไปไหนเลยซื้อกับข้าวก็คือซื้อซื้อผักซื้อหมูมาไว้ แล้วก็ทำกับข้าวกินไปกินเท่าที่มี <laughs> หยุดสี่วันก็ ก็กินของเก็บของในตู้เย็นกินค่ะกินไข่กินอะไรไปบ้างนะของอะไรอันนี้ไป ก็ดูแลตัวเองนะคะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ